สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ปัน เพิ่นฝันแปลกพี่น้อง ฝันคนเอาเสือมาขายให้ ในราคาเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ก็ลองไปติดตามความฝันยาย ว่ายายฝันได้ตัวใด เลขตัวใด ตัวเดียวหางเดียว ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ปันครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ้าว ยายว่าหมอรวยกับแม่ตุ้ยคือขี่รถไกลแท้ จ่มห้วยๆ นี่จ่มหยังล่ะยาย
จ่มตัวไปแล่นกายคือยังสิบ่นั่นนี่เว้ย
บ่คิดฮอดว่าติ
เออ
เออ
ผู้นั่งถ่าไห้มันยังถ่าไห้อยู่หมดมื้อเบิดค่ำ
โอ้ย ก็สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ ก็บ่คิดว่าสิฝันดูว่านั่น
นั่งถ่าไห้
แต่ว่ามันก็เข้าลาวอีหลีเด้ยายแหม แม่ตุ้ย เบิ่ง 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 เข้าคักเข้าเนี่ย เลขที่เพิ่นฝันเห็นดารายูโรกินตำบักถั่วแหม
เข้าคัก
เออ อายุวันเกิดเขาแหม 19 แหม ก็เข้า 19 แล้วเมื่อวานเนี่ย เลขลาว เออ ว่าแม่นยายสิเป็นลาวดีแต่ช่วงนี้ หลายเที่ยเด้อยายเขาเลขลาว แม่นยายลาวสิดวงไปทางลาวแต่ช่วงนี้ น้องแม่ตุ้ย
เข้าลาวดีเนาะ
เมื่อวานได้ตัวใดก็ยายเมื่อวานเนี่ย
อันสู้มาสู้ได้อีกเพิ่นว่ามันบ่ได้มา
หมู่บ้าน 24 อีหยังนี่ล่ะ กูได้หมู่บ้าน
มันก็เข้า
เข้าคักเลยยาย
24 ได้ยาย
เลข 24 แล้ววานลาว
จนกูว่า
19 24 คักแล้ว
เออ กูนอนอยู่ พวมจะสิหลับม้อยๆ ไป มันเป็นแม่มันคือสิมาวนกูคักแท้ กูว่าจั่งซี้ เอ้ย สิมาออกจากเก่าเฮ็ดพู้นแหล้ว คนฮอดบ่เชื่อ
โอ้ โอ้
กูนอนไปเลย
เอ้ย เอาแม่ขอลืมตัวละแม่ เดี๋ยวอ่านชื่อเอฟซีก่อนเด้อ อันคุณจิรากรนะครับ คุณจิรากรเนาะ เพิ่นฝากมาให้แม่ปัน 500 บาทเด้อนะครับ อ้าว เดี๋ยวหมารวยให้หลังไมค์เด้อนะครับ พอดี
ทางใดล่ะ
มวยเอฟซีเป็นต่างประเทศมันติ เพิ่นอยากให้ยาย
เริ่มแรกได้ต่างประเทศคนนี้ตุ้ยกู
เออ
สวิตคนนี้
<laughs> เพิ่นให้มา 500 เพิ่นว่าให้ยายไปซื้อหมากซื้อพลูว่าซั่น ให้แม่เขียวนำ ให้แม่ปันนำ เดี๋ยวหลังไมค์ให้แม่ปันเด้อนะครับ เมื่อฉันไปกดอยู่ เดี๋ยวไปกดเลยสิไม่เพิ่นต่างหากเนาะ แต่ว่าบอกยายไว้แล้วว่า คุณจิราพรเนี่ยให้มาแล้ว 500 บาทเนาะ เอาขอบคุณหลายๆ ยายอวยพรให้ลูกให้หลานเนี่ย อวยพรให้คนแน่ผู้มันโอนมาให้ เขาโชคดีไม่ใช่จ้ะ
คุณอีหยังก็ว่า
คุณจิราพร จิรากร จิรากร
ผู้หญิงผู้ชาย
มียิ่ง มียิ่ง
มันผู้เก่าติด้วย
ฮะ
มันผู้เก่า
จักแล้วผู้ใหม่ ผู้ใหม่มั่ง จิรากรว่าซั่นเพิ่นว่า
เพราะว่าฮักก่อน เฮาเพิ่นบ่ได้ว่าชื่อเนาะ
เออ
แต่ว่ามีแต่ว่าบอกให้ถ่ายรูปเบิ่งว่ากูจังได๋เคี้ยวหมากเด็ดอุ้ย <laughs> ถ่ายเอาก่อน
ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับที่
สาธุเด้อ รอบหน้าก็เอาให้มันได้เด้อ ขอให้มีโชคมีชัยเด้อ ผู้ที่ถืกนำก็ได้
ครับผม
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ได้หลายๆ เหลือกินเหลือใช้ เฮ็ดเพียงตีนได้เพียงตา ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ทุกอันทุกแนว มีความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ สบายไปตลอดชาติ สาธุ
โอ้
โอ้
พรดีแท้เนอะ
อวยพรดีจ้ะ
ห้อยตลอดชาติบ่เนาะ <laughs> อ้าว ขอบุญนั่นฮอดคุณ
จิรา
จิราพรเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่แบ่งปันคุณยายเนาะ
ค่ะ
เอายาย บอกเพิ่นแล้วก็เว้าปานนั้นก็ฝันได้จังได๋
อวยพร
เว้าสู่ฟังแหน่
จ้า
ฝันบาดนี้เป็นฝันจังซี่เด้ บ่ได้ตี แต่ว่าหังคือคิดว่าเจ้าของก็บ่เป็นที่ว่าส่วนมั่นใจดอก แต่ว่ามันหังฝัน คิวบ่คิวเฮาก็บ่จักเนาะ ฝันว่า บ่เคยฝันแต่พอเกิดมา ฝันว่าเขาจูงเสือมาขายให้
จูงเสือมาขายให้
เสือตัวขาวๆ คือหมูนี่แหม
เออ
ย้านเสือเขาก็จูงนำมา จูงนำมาบัดนี้ เจ้าของมานั่งอยู่เตียง เสียขาย้อนลงเพิ่น เสือเพิ่นลอดเตียงมา เพิ่นเอาหน้าพ่อวอมาลอดตีนนี่ เอ้า กูย้านเท่าใดยังเป็นตีเนาะ ก็ยับเข้ามาเด้ เฮียนเพิ่นเป็นเฮียนอยู่ท่ง เฮียนต่ำก็อยู่เตียงจังซี่ล่ะ เฮาตามไปล่าง แต่ว่าข้าวสุกเต็มท่งเด้รวย ข้าวสุกเต็มท่งอยู่ บาดนี้ก็เลยว่า เขาอันจูงเสือมาขายก็ว่าข้อยบ่เอา ข้อยย้าน บ่เอาจังใด เอามาให้จำเพาะ เอามาให้เจ้าได้เสือ ข้อยบ่เอา ข้อยย้าน อุ้ย มันฮู้คือหยังนี่ สิย้านมันเฮ็ดหยัง เขาว่า ข้อยก็ย้านคือเก่า เขาก็บ่ยอมหนี บัดเดี๋ยวมาทางนี้ เพิ่นเอามาทางนี้อีก โอ้ย หมู่เจ้าก็บ่ไปเนาะ บ่ไปดอก ว่าซั่นว่า ตุข่อยสิเอาเสือมาขายให้เจ้า ว่าซั่น กูเลยว่ากูย้าน อย่าไปย้านมัน มันฮู้คือหยังนี่เสือ คันซื้อแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เลยว่าจั่งซี้ ซื้อแล้วก็บ่ทันให้เสียเงินเด้มื้อนี้ ว่าซั่น ตุข่อยสิอยู่นำเสือก็จนว่าเจ้าลืมเสือพะนะ เขาเป็นลงไปเกี่ยวข้าวให้แม่ตุ้ย สองคนน่ะ ลงไปเกี่ยวข้าวให้ว่าเจ้าลืมเสือ เตียนหมู่ข่อยจั่งสิไป บาดนี้เพิ่นเห็นบ่นึงย่างวีวีวีมา แม่ว่าจั่งใดล่ะล่ะ อีแม่บอกว่า 17 17 ฟัง นี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ
เป็นโตเลยติ ค่าเสีย ค่าเสียราคาอย่างยาย 17 น่ะ
จักอีหยังแล้วเนาะ เขาเจ้าของเสือ ทางเสือน่ะ ลูกเขามาหาพ่อเขา
ครับ
มันเลยบอกว่าแม่มันบอกว่า 17 ตูนนี่กำลังว่าสิเสง บ่ทันได้เสงกัน เขาเลยว่าอย่าฟ้าวเสงให้เจ้ากับเสือลึงกันเกินหมู่ข่อยจังสิเมีย เขาเลยไปเกี่ยวข้าวให้ เกี่ยวให้แล้วบัดนี้ลูกมันสอดป่ามา แม่ว่าจั่งใด แม่ว่า 17 17 นะ ว่าซั่น มันก็ส่ำนั่นล่ะวะ
มันเป็นตัวเนาะ บ่ได้ตี
โชคเป็นบุญเป็นคุณโลด ผู้ติดตาม
กลับบ่ 1771 นี่นะ ซ้ำตัวเดียว
แล้วเขากลับก็ได้
เขากลับเอาก็ได้เด้เนาะ
เออ
เขาก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ
เสือขาวเลยเนาะ
ตัวเดียว
เออ เสือขาวตัวเดียว
ทำนายตัวเลขฝันเห็นเสือขาว
เบิ่งกันนั่นเป็นได
โอ้ เสือขาว 68 168 ยาย 1330 เออ 30 คืออยู่ 1330 760 ทำนายยูทูบเพิ่น เอาเด็กก่อนเป็นตัวอย่าง
กัน
เปิดบ่
ว่าซั่น ว่าสิเสียงเงินกัน เขาเลยว่าอย่าฟ้าวเสียง ข้อยสิอยู่ให้เจ้าย้านเสียอยู่ให้ลึงกันกับเสียเงิน สิไปเกี่ยวข้าวให้ เขาเลยลงไปเกี่ยวข้าวให้ อยู่ไฮ่นา
เจ้ ไม่ได้
เขาเลี้ยงเต็มทงอยู่ เขาก็เกี่ยวข้าวอยู่จั่งซั่นล่ะ ก็นั่งอยู่เทิงเตียงติล่ะ เสียก็ผูกไว้ขาเตียงจั่งซั่น บัดลูกเขามันมาสอดออกมา มันเป็นเฮือนอยู่รอบป่าวันเสาร์อยู่หัวนา ออกมาเลยว่า แม่วางไหน 17 พอ อีแม่ว่า 17 มันว่าจั่งซี้
ใช่ มีทำนายฝันมาเบิ่งในทำนายฝัน ก็เห็นจะมีทำนายฝันอยู่เด้
มีสิเบิ่ง เบิ่งอันใด
เบิ่งเสือโคร่งเลยเนาะ
ว่ามา
เบิ่งตัวรูปเนาะ ตัวรูปนี่เนาะ เคยตีเขาเจ้าเคยเข้าอยู่ไหมเสือไหม ข้อยก็เลยคิดพ้อนำว่ามันมีนะหั่นเด้อ เอานะครับ ยายก็ได้ฮักละ เด็กน้อยฮ้องบอก 17 นี่ล่ะ อันตัวนี้ล่ะเนาะยายเนาะ 17 71 เด้อนะครับ
ก็ว่า ย่างมาฮอดพุ้นแล้ว
เออ
ย่างมาฮอดยืนที่ลี่ยืนแล้ว ว่าแม่ว่าจังใด ที่แม่ว่า 17 เออ ยังก็ 17 ว่าจั่งซี้ล่ะ
เอานะครับ เขาเสือโคร่งมาให้เนาะ เสือโคร่งขาว ล่ามมาอยู่คาเตียงว่าซั่น สิพากันไปเกี่ยวข้าว เขาก็ไปเกี่ยวข้าวเลยแต่ยาย
เขาไปเกี่ยวข้าวให้ เจ้าของหาดบ่ไปนั่งอยู่เตียง เบิ่งเสืออยู่หั่น
เจ้
<laughs> ย้านเสือบ่กล้าลง
โอ้ นะครับ
เด็กน้อย เอาเขาก็คุ้มให้เอา
เด็กน้อยแล่นมาฮ้องบอก
เด็กน้อยมาหาพ่อมัน พ่อมันสิแม่นบักผู้มาขายเสือล่ะ
เออ
เลยแล่นมา แม่ว่าจั่งใด อีแม่ว่า 17 นั่นว่าสิ
เออ เนาะ เอา พี่น้องลองเด้อ ฟังลาวมื้อใดแม่ตุ้ย
มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ
23 ค่ะ
ที่ 23 เด้อนะครับ เลยเป็นรัฐบาลไทยก็ได้
วันพุธที่ 23
ให้มันได้เด้อ
ช่วงนี้ย้ายเขา
สู่คู่สู่คนเด้อ
ย้ายเขาลาวดีไหมช่วงนี้ไหม ก็เลยว่าฝันดูย้านพี่น้องจ่ม
ค่ะ
ก็เลยเอาเป็นลาวไปเลยเนาะ เพื่อกันพี่น้องจ่ม
ค่ะ
ให้พี่น้องมักเป็นไทยก็เอาไปไทยต่อได้คือกัน
ค่ะ
ได้ ไผมักไทยซื้อไทย ไผมักลาวซื้อลาว
เพราะว่าช่วงนี้ยายเขาลาวดีไหม
ช่วงนี้ยายเขาลาวดี
หลายเทื่อแล้วเนาะ
ฝันอันใดมันใกล้อันนั้นเนาะ เดี๋ยวแม่นบ่ ยาย
แม่นอยู่
จักมันเป็นใดมันเป็นซั่น
ฝันเลขใดใกล้เลขนั้นน่ะคิดว่า
เอาก็สรุปตามนั้นเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาก็สรุปเด้อนะครับว่ายายปันนะครับ แม่ปันเฮานี่ล่ะฝันว่ามีผู้ชายมานะครับ
ค่ะ
ผู้ชายจูงเสือสีขาว มาล่ามไว้เตียงยาย เอาเสือมาขายให้บ่ยาย บ่บ่ได้เขาก็คุ้มให้เนาะ
ว่าบ่เอา เอามาให้เจ้าคัก เอามาขายเจ้าคักอยู่หั่นแหล้ว ก็อุ้ย ข้อยย้าน บ่ย้านดอก มันฮู้ฮู้ ว่าซั่น สิล่ามไว้นี่ ล่ามไว้ข้อยก็บ่เอาเด้ ข้อยย้าน เอาคือเก่านั่นล่ะ เอาก็บ่ให้เสียเงินเดี๋ยวนี้ดอก ว่าซั่นเลยว่า คันเสียง บ่ให้เสียง เป็นหยังบ่ให้เสียง เขาเลยว่า ให้เจ้ากับเสือลึงกันซะเกิน อยู่นำกันเกิน หมู่ข่อยสิลงไปเกี่ยวข้าวให้ เขาเลยไปเกี่ยวข้าว
ยายเห็นเขาเกี่ยวบ่ในฝัน
เขาก็เกี่ยวข้าวตวนจวนพุ่นนะ
เลี้ยงเต็มทุ่งเลยบ่
ข้าวงามคัก ท่วมหัวพุ่นแล้ว
อ้าวเนาะ
เอาเลขเขาแล้ว
เขาแล้วบ่ แต่ว่าบ่อยากให้ถิ่มไทยเด้อครับตัวนี้
ค่ะ
รู้สึกว่าฝันดีเติบได้ ฝันได้เกี่ยวข้าวเนี่ย
ค่ะ
ก็อย่าพยายามถิ่มไทยเนาะ
ธรรมดามันนี่ก็อันนี้น้ำมันก็เป็นเจ็ดเป็นเกี่ยวนี่
เกี่ยวเนาะ
เออ คันเฮาเอาอันอักษรมัน
เออ
มันเป็นซั่น
เอาเสือโคร่งเขาว่า 79 ได้ยายมัน
เบ็ดก็คือกัน
เสือโคร่ง
เบ็ดกับอักษรมันก็
เอาก็ตามนี้เนาะ สรุปแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
นะครับ เขาว่าจะไปเกี่ยวข้าวให้ยายอยู่กับเสือก่อน ให้ลึงกันก่อน จั่งสิมี จั่งสิไปเนาะ บัดเด็กน้อยได้แล่นมาว่า อีแม่บอกว่า 17 17 นะครับ ก็เป็นตัวแนวทางของยายปันในวันนี้เด้อนะครับ ก็ตำลาวเพิ่นนะครับ หรืออาจจะเป็นไทยก็ได้ แต่ว่าเฮาว่าหลายฝันแล้ว ย้านพี่น้องจ่ม
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเป็นลาวก่อน เพราะว่าช่วงนี้ลาวเข้าลาว
ค่ะ
ล่าสุดนี่ก็ฝันเห็นดารายูโร ก็ออก 19 ของเพิ่นอีหลีเนาะ ที่ พ.ศ. เกิดแหมนะครับ ก็ตามต่อคือเก่า ให้แม่นมาเมื่อวาน ยายว่า ยายได้ 24 ซ้ำเมื่อวานน่ะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้มาเนาะ ก็เลยว่า เอ้า ให้ยายฝันดูสิ ก็ไปลาวซะก่อนนะไปนะ เพื่อพี่น้องก็สิได้บ่พลาดโอกาสเนาะ ใกล้ยังซื้อตัวนั้นนะแม่ตุ้ย
ค่ะ ใกล้เลขไหนก็ซื้อตัวนั้น
เอานะครับ
ไป
17 เด้อนะครับ ลองไปเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับตำลาวนะครับ เดี๋ยวโชคมันๆ ขอบคุณแม่ปันหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะ